สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ มาดูกันหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นชีวิตของคุณในอีก 6 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มาขอพลังงานของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเลยนะคะ มาดูกัน <coughs> ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยนะคะ มาดูกันว่า 6 เดือนข้างหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ชีวิตชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นนะ มาดูกัน แรงครู นะคะ ใบแรกเลยคือแรงครูนะคะ แม่หมอมองว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคุณน่าจะได้ของดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จากครูบาอาจารย์แบบนี้เป็นต้นหนึ่งคุณอาจจะเจอครูดีนะคะ ที่สอนสั่งวิชาให้กับคุณได้ ถ่ายทอดวิชาให้กับคุณได้ ถ่ายทอดของดีให้กับคุณได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เจอครูดีเจอของดี ไม่ว่าคุณจะไปเรียนรู้อะไรใด ๆ ก็ตามศาสตร์ไหนศาสตร์แบบใดก็ตาม คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ที่ถูกที่ตรงนะคะ ให้กับคุณถ่ายทอดให้กับคุณแบบนี้เป็นต้น <coughs> มาดูขยายกันนะคะไพ่แรงครูจะบอกอะไร Judgment หนึ่งถ้วย แล้วก็ Queen of Swords นะคะ คุณได้สิ่งที่ดีๆแน่นอนนะคะ แต่สิ่งที่ดีๆที่คุณได้รับเนี่ยมันมาจากด้วยผลบุญผลกรรมที่คุณทำด้วยนะคะ มาจากด้วยผลบุญด้วยคุณถึงจะได้รับนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น มันทำให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณด้วยก็ได้นะคะ มันบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีชื่อเสียง หรือว่าชีวิตคุณพลิกฟื้นขึ้นมานะคะ จากก่อนหน้านี้ถ้าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีชีวิตที่ตมตอมหรือว่ามีชีวิตที่มันไม่ค่อยดีนักนะคะ คุณจะดีขึ้นนะคะ คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเข้ามาหยิบยื่น หรือแม้แต่ตัวคุณเองนะคะ คุณก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคนอื่นนะคะ คุณจะได้รับความรักได้รับน้ำจิตน้ำใจที่ดี แบบนี้เป็นต้น คุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ จะสามารถลุกขึ้นต่อสู้และฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ นานาไปได้อย่างแข็งแกร่งอดทนแล้วกล้าหาญ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ <coughs> มาดูต่อ พบปะสังสรรค์ นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะมีเกณฑ์การได้รวมกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเก่าๆ หรือใครก็ตามแต่แหละนะคะ มีการได้พบปะสังสรรค์กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มญาติมิตรก็ตาม กลุ่มเพื่อนฝูงก็ตามนะคะ หรืออาจจะได้ไปงานสังสรรค์ก็ได้ ได้ไปงานปาร์ตี้บางสิ่งบางอย่างนะคะ King of Wands The Star แล้วก็ King of Cup <coughs> งานพบปะสังสรรค์เนี้ยนะคะหนึ่งนะมันมาจากด้วยในเรื่องของงาน มันมาจากเรื่องของธุรกิจนะคะ บางคนไปงานตอนกลางคืนก็ได้มันเป็นงานกลางคืนอาจจะเป็นงานอะไรอะ งานแต่งก็ได้นะหรืองานเลี้ยงกลางคืนอะแม่หมอก็ไม่ทราบว่ามันมีงานอะไรบ้างนะคะ นั่นแหละบางคนเป็นแบบนั้นนะไปงานเลี้ยงกลางคืนบางคนเนี่ย ไปดินเนอร์สังสรรค์ริมทะเลริมแม่น้ำแบบนี้ก็ได้นะคะบนเรือก็ได้ มาดูกันต่อนะคะ อีก6เดือนข้างหน้านะ สิ่งที่มีมากไพ่นี้นะคะหมายถึงในเรื่องของการกินนี่ก็กินนี่ก็กินนะแม่หมอบอกเลยว่า enjoy eating แน่ๆนะชาวราศีเมถุนนะคะคุณอาจที่จะได้ไปกินบุฟเฟ่บ่อยก็ได้หรือในเรื่องของการกินนะไม่ว่าคุณจะกินอะไรก็ตามแต่นะคะ <coughs> อาจจะกินมากหน่อยนะคะมีความสุขกับการกิน สิ่งที่มีมากนะคะ หรือในเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะมีมากจนเหลือล้นน่ะจะเป็นประมาณนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของเงินก็ได้ด้วยมาดูขยายกันละกันว่าไพ่จะบอกอะไรได้บ้างนะคะ The Moon โอ้โห เอ้ยแล้วก็6 10ดาบแล้วก็ อะไรนะ6ถ้วยนะคะ <coughs> ชาวเมถุน สิ่งที่มีมากคือความกังวล <laughs> นะคะ คือความกังวลนะคะการรอคอยหรือว่าความวิตกกังวลหรือความเหงาความคิดถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันจบสิ้นไปแล้วคุณอาจจะรักษาจิตรักษาใจให้ดีหน่อยนะคะ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการสูญเสียก็ได้นะคะการสูญเสียหรือการจบสิ้นสถานการณ์แบบนี้ ของ ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะของคนในครอบครัวก็ได้แบบนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปจิตตกมากนะคะสิ่งที่แม่หมอเห็นมันเป็นความเครียดความเหงาความเศร้าความทุกข์ ความวิตกกังวลใดๆแบบนี้ ค่อนข้างเป็นมากนะค่อนข้างที่จะเป็นมากด้วยเหมือนกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไพ่กำลังจะบอกก็คือว่าอย่าทำอะไรที่มัน หนักเกินกำลังนะคะมันจะทำให้เจ็บป่วยได้หรือเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยได้ คือทำที่มันมากเกินกำลังอ่ะเกินความสามารถอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของตรงนี้ด้วย แต่เมื่อใดนะคะที่คุณ เกิดความผิดหวังผิดพลาดหรือความเป็นสิบดาบเนี่ยนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะได้รับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของกำลังใจนะคะกำลังใจที่มีให้กับคุณมากๆอีกเหมือนกันนะคะจะได้รับกำลังใจมากกำลังใจเยอะนะคะ มาดูกันต่อนะอีก6เดือนข้างหน้านะคะ ได้รับสิ่งที่รอคอยนะคะมันก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเนาะโอเค อันนี้นะคะได้รับสิ่งที่รอคอยคุณรอคอยอะไรอะนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งนั้นๆความเบิกบานใจความสุขหรือรอคอยการติดต่อก็ได้นะคะมาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะมาดูกัน3ดาบ4เหรียญ แล้วก็เด็กเหรียญนะคะมาใบแรกก็เป็น3ดาบเลยนะจะเกิดอะไรกับชาวเมถุนเนี่ยนะคะ แม่หมอมองว่านะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยคุณอาจจะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างมายาวนานรอคอยด้วยความเจ็บปวดรอคอยด้วยความทุกข์ด้วยความเศร้านะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะมีความหวังในสิ่งที่คุณรอคอยหรือการได้รับนั่นเอง นะคะสุดท้ายคุณจะได้รับนะคะ ตอนแรกก็ มันผิดหวังมาเยอะเนาะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ รอคอยแล้วก็ยังไม่ได้สักที ยังไม่ได้เป็นไปดั่งหวังสักทีแบบนี้เป็นต้นใช้เวลานานมากใช้เวลาอดทนในการรอมากแบบนี้นะแต่สุดท้ายจะได้นะคะจะได้ในสิ่งที่คุณรอนั่นแหละมาดูกันต่อ ขยันทำงานไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงในเรื่องของการขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใส่ใจในการทำงานแบบนี้เป็นต้น นะคะหรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของรางวัลก็ได้นะคะได้รับบางสิ่งบางอย่างจากการทำที่คุณตั้งใจหรือขยันทำงานก็ได้นะคะมาดูกันนะไพ่ใบนี้จะบอกอะไร สเตรนนะคะ8คทาเลยแล้วก็4ดาบนะคะ แม่หมอจะบอกให้การที่คุณเป็นคนที่ขยันทำงานนะคะสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จก็คือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้นที่ขึ้นสูงขึ้นการได้ขึ้นเป็นผู้นำการได้ขึ้นเป็นผู้บริหารนะคะการมีงานที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้น <coughs> หรือว่ามีงานเข้ามาในหลากหลายมากขึ้นแบบนี้คืองานเยอะอะงานเยอะขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้ในเรื่องของการพักผ่อนหรือการหยุดพักด้วยนั่นเองนะคะ ขยันทำมาจนสุดๆแล้วอะสำเร็จแล้วก็พักผ่อนได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนงานไม่สำเร็จก็พักผ่อนไม่ได้นะคะก็ต้องทำต่อไปแต่ของคุณอะประสบความสำเร็จมากๆนะคะจากการที่คุณได้ทำงานนั่นเองและสุดท้ายก็ได้หยุดเลยนะคะอยากจะหยุดก็หยุดเลยนะอ่ะมาดูกันต่อนะคะได้หยุดได้พัก รักแท้นะคะ ในเรื่องของการดูแลนะแม่หมอมองว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ดูแลใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกก็ตาม บางคนมีเกณฑ์มีลูกก็ได้นะคะ บางคน ได้ดูแลใครเพิ่มเติมก็ได้ อาจจะเป็นดูแลพ่อแม่ก็ได้นะคะมันเป็นในเรื่องของการดูแล นั่นแหละ มาดูขยายกันไพ่จะบอกอะไร 4ถ้วยนะคะ แล้วก็6เหรียญ แล้วก็7คทา มีในเรื่องการดูแลเข้ามาแหละ แต่คุณรู้สึกเบื่อนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณต้องคอยใส่ใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยกับการดูแลแบบนี้เป็นต้นนะคะ จะเป็นประมาณนั้นน่ะ รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าคุณไม่อยากที่จะดูแลใคร รู้สึกเบื่ออะไรแบบนี้นะคะ ขี้เกียจต้องมาคอยใส่ใจหาเงินให้เลี้ยงดูอะไรแบบนี้เหมือนกับมันเหนื่อยอ่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะ เพิ่มเงินเดือนหรือชื่อไพ่คือต่อสู้นะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ หรือว่าต่อสู้เพื่อชัยชนะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ มาดูกันนะคะ ไพ่จะบอกอะไร King of Swords Magician แล้วก็ สองคทานะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะต่อสู้ด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณชนะนะคะ คุณประสบความสำเร็จ แรกๆมันอาจจะยากสักหน่อยนะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนสักหน่อย อาจจะต้องใช้ความเข้มแข็งและดุดันสักหน่อย แต่คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากหรอกสุดท้ายแล้วอะนะคะ บางคนต่อสู้เพื่อโอกาสเพื่อชัยชนะแบบนี้เป็นต้น นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านไหนแขนงใดนะคะ บางคนก็เป็นโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือการติดต่อสื่อสาร การเป็นตัวกลางแบบนี้เป็นต้นนะคะ การส่งออกนำเข้าได้หมดเลยนะคะ หรืองานที่เป็นเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจ งานที่ต้องลุยต้องสู้แบบนี้ได้หมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะต่อสู้เรื่องอะไรคุณก็ได้รับชัยชนะ การเปลี่ยนแปลงนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนในชีวิตของคุณนะคะ เปลี่ยนจากเล็กๆเป็นใหญ่ขึ้น เป็นเติบโตขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ การได้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น การได้ไปอยู่ เขาเรียกอะไรนะ สถานที่ทำงานที่มันกว้างขวางใหญ่โตขึ้น การย้ายบ้านไปอยู่บ้านที่กว้างขึ้นนะได้หมดเลยนะคะเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นกับคุณ ย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ มาดูขยายกันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะบอกอะไรบ้างนะคะ ไพ่แห่งการโยกย้าย 5 เหรียญ โอ้ Empress นะคะ แล้วก็ Justice สุดยอดมากๆนะ แม่หมอจะบอกเลยว่ามันเกิดการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงแน่นอน การระเหเร่ร่อนออกจากบ้านแน่นอนนะคะ หรือออกจากที่ทำงานแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆจำไว้นะชาวเมถุนไม่ว่าคุณจะย้ายอะไรนะคะ คุณจะย้ายไปสิ่งที่ดีกว่าเดิมเสมอ แล้วมันไม่ใช่ดีกว่าเดิมแค่นิดหน่อยนะ มันดีกว่าเดิมแบบมากๆ มันดีเป็น Empress น่ะ คุณคิดว่าดีขนาดไหนอะนะคะ เป็นจักรพรรดินีอะนะคะ ถ้าย้ายบ้านคุณจะได้ย้ายบ้านในบ้านที่อลังการสวยงามหรูหรามากขึ้นกว่าเดิม ที่ทำงานก็เหมือนกัน ตึกจะสวยห้องทำงานจะใหญ่จะกว้าง หรืออะไรก็แล้วแต่จะดีกว่าเดิม จะ บริษัทใหญ่กว่าเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณจะมี เกี่ยวข้องกันในเรื่องเอกสารสัญญาด้วยในการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายครั้งนี้นะคะ การซื้อการขายก็ได้ไงเซ็นสัญญาใช่ไหมสัญญาจะซื้อจะขายอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือสัญญาการเข้างานใหม่ แบบนี้เป็นต้นนะมันไปเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับความถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ <coughs> มาดูกันต่อ ระเบียบวินัย ระเบียบวินัยนะคะแม่หมอมองว่า คุณมีในเรื่องของการที่จะต้องป้องกันตัวด้วยไหมนะ การป้องกันตัวการมีระเบียบ ความมั่นคงนะคะมาดูขยายกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะ มา Queen of Cup Page of Cup แล้วก็ อะไรอ่ะ Ten of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้จะบอกถึงในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองก็ได้นะคะ คุณอาจจะต้องปกป้องคุ้มครองผู้หญิงและเด็กแม่และเด็กแม่และลูกอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องแบกรับภาระหรือแบกรับความรับผิดชอบ ที่ยิ่งใหญ่พอสมควร นะคะ มีในเรื่องของการที่คุณต้องแบกรับต้องปกป้อง คุ้มครองเนี่ยมันเป็นเหมือนทุกอย่างเลย จะเป็นแบบนั้น โอ้ไพ่นี้นะคะคือการรวมพลังหรือไพ่ชื่อไพ่รวมพลังนั่นเองนะคะ ชาวเมถุนเนี่ยคุณอาจจะมีการรวมกลุ่มร่วมหุ้นร่วมทุนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่มันเป็นการรวมกลุ่มของคนที่เก่งๆหลากหลายสายงานหลากหลายด้านมาเจอกันแบบนี้ก็ได้หรือหลากหลายวิชาชีพมาเจอกันก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะรวมกลุ่มอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่คนเก่งๆหรือเป็นหัวกะทิทั้งนั้นที่มารวมตัวกันเพื่อความสำเร็จหรือเพื่อความยิ่งใหญ่จุดใดจุดหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ การรวมตัวกันเพื่อทำบางอย่างให้ประสบความสำเร็จ เนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูขยายกันว่าไพ่ใบนี้จะบอกอะไรนะ8ถ้วย 3ถ้วย แล้วก็ Ten of Cup นะคะ มันเหมือนจากกับว่าต่างคนต่างมาจากต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ต่างแดน ไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกันเลย แล้วมารวมตัวกัน มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่ามาอยู่ในสถานที่เดียวกัน แต่เป็นสถานที่ที่ใหญ่โตนะ มารวมกลุ่มกันเป็นครอบครัวใหญ่ เป็นบริษัทใหญ่ เป็นธุรกิจใหญ่เนี่ยอะไรก็ได้ที่มันรวมตัวกันแล้วมันเป็นแบบนี้ แล้วแต่ละคนเนี่ยมันมาจากต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้เหมือนกันเลยนะ แล้วมารวมกันอยู่แบบเนี้ยแม่หมอก็ไม่รู้ว่า คุณจะไปอยู่ที่ไหน <laughs> นะคะมันจะมีแบบนี้มาดูกันต่อที่ ไพ่ โชคดีนะคะ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไร แม่หมอขอหดไพ่นี่ก่อนนะ เก็บไพ่ไปก่อน มาดูกันนะคะว่าไพ่โชคดีจะบอกอะไรนะคะ ชีวิตชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในอีก6เดือนข้างหน้า 6ใบที่6ใบที่69อันนี้ล่วงติดมาก็เอาไปเลย โอ้ใบที่73ใบที่5นะคะ โอ้ชาวเมถุนต้องระวังหน่อยนะในเรื่องของ ความมัวเมาลุ่มหลงนะคะ หรือว่าเรื่องการผิดศีลผิดธรรมผิดประเวณีมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้สูงให้ใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์นะคะให้ใช้สติให้มากๆนะคะความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่มัน ถอนตัวออกไม่ได้แต่มันเป็นความผิดอะนะเพราะฉะนั้นหรือเรื่องผิดศีลผิดธรรมนั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องแบบนี้ให้มากๆนะชาวเมถุน นะคะ แต่อย่างอื่นค่อนข้างดีนะบุญกุศลส่งผล นะคะแล้วก็คิดเงินได้เงินคิดบ้านได้บ้านรถได้รถก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถแบบนี้เป็นต้น นะคะ แล้วก็ระวังปัญหาต่างๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตด้วยนะโดยเฉพาะในเรื่องชู้สาว เนี่ยอันนี้ต้องระวังให้มากๆนะคะ แล้วแม่หมอจะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนทำผิดคุณก็มีสิทธิ์ที่จะถูกจับได้ ถ้าคุณโดนกระทำนะคะคุณก็จะจับได้เหมือนกันว่าคู่คุณแอบไปมีกุ๊กกิ๊กอะไรที่ไหนแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่แม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ชั่ววูบหรืออารมณ์ที่มันเนี่ย ไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งใจนะมันจะเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะ 59นะคะใบที่89ใบที่83ใบที่35ไพ่ราหูมาอีกแล้วเห็นไหมมัวเมาลุ่มหลงนี่ก็ได้8เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่83 89โอ้นะคะใช้สติให้มากๆแม่หมอจะบอกเลยนะการใช้ชีวิตอีก6เดือนข้างหน้าแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่มันรุ่มร้อนนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเขาเรียกว่าอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้เวลาดีดีใจหายเวลาร้ายร้ายสุด อารมณ์มันจะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ อย่างที่แม่หมอบอกนะอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมมัวเมาลุ่มหลงติดเพื่อนติดฝูงเที่ยวกลางคืนการดื่มดื่มหนักหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละที่มันเป็นในทาง แบบนี้ นะคะมันไม่ใช่อะไรมันจะทำให้เกิดความเสียหายในชีวิตของคุณได้นะการงานก็ผิดพลาดได้การงานก็ตกงานได้นะเกิดปัญหาได้เลยนะคะแม่หมอจะบอกให้นะคะมันเหมือนกับกรรม ถ้าคุณทำไม่ดีกรรมไม่ดีมันก็ส่งผลให้กับคุณด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแสดงอารมณ์หรือการพูดกับคนอื่นนะบางครั้งพูดร้ายพูดแรงปากร้ายนะคะหรือพูดจาแรงใส่คนอื่นแบบเนี้ยถนอมน้ำจิตน้ำใจหรืออารมณ์ของคนอื่นไว้ด้วย สำหรับบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานนะคะก็จะมี ถือว่าดีแหละการแต่งงานในเรื่องการเงินนะมีทั้งรถมีทั้งบ้านแต่อย่างที่แม่หมอเตือนนะคะระวังในเรื่องของการมัวเมาลุ่มหลงชู้สาวในเรื่องอารมณ์การทะเลาะวิวาทแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ให้สลับกลับกันได้นะคุณหวังผลประโยชน์เขาเขาหวังผลประโยชน์คุณแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีเงินเป็นคนที่ร่ำรวยก็ต้องระวังในเรื่องของการที่คนจะเข้ามาแล้วมองในเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรือเข้ามาเพื่อ ไม่ได้ซื่อสัตย์กับชีวิตของคุณนะอันนี้ต้องระวังให้มากๆชาวเมถุน อ่ะแล้วก็มาดูต่อนะ42 58 29โอ้โหไพ่ เทวดาขึ้นมาด้วยนะคะแม่หมอจะบอกให้นะส่วนชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่ทำบุญมาดีก่อนหน้านี้นะคะผลบุญกำลังจะให้ผลด้วยเหมือนกันนะคะแต่เมื่อผลบุญให้ผลแล้วชีวิตของคุณจะเลิศหรูมากๆเลย นะ ชีวิตของคุณจะเขาเรียกว่าอะไรเนรมิตได้อะคุณอยากได้อะไรนะรถบ้านชื่อเสียงหรือว่าเงินทองข้าวของทรัพย์สมบัติต่างๆนานา นะคะมีมาครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์โดดเด่นมากๆนะคะมีคนมาชอบพอเยอะเพราะฉะนั้นอย่างที่แม่หมอบอกระวังในเรื่องชู้สาวให้มากๆแม้แต่กระทั่งคนที่คุณไม่พึงปรารถนาที่จะให้เขาเข้าใกล้คุณเขาก็จะเข้าใกล้คุณหรือจะถูกตอแยก็ได้นะถูกตอแยจากคนที่เราไม่ชอบอะนะคะ มีเกณฑ์การได้เดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศไปกับครอบครัวก็ได้ไปกับคนรู้ใจไปกับหมู่คณะไปกับญาติได้หมดเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศ แบบนี้เป็นต้น การเดินทางไปต่างประเทศอะคุณอาจจะเจอคนที่ไม่พึงประสงค์มาเข้าใกล้คุณก็ได้นะ ซึ่งทำให้คุณเกิดการรังเกียจอะแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะสกปรกหรือเขาอาจจะมีกลิ่นตัวก็ได้นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอนะ แต่อย่างที่บอกนั่นแหละนะ มันเป็นดวงที่ไพ่เทวดาขึ้นมาชีวิตคุณก็จะสุขสบายมากขึ้น เพียงแต่ว่าระวังในเรื่องของพฤติกรรมและการกระทำของตัวคุณเองเท่านั้นแหละนะ ถ้าคุณคิดดีทำดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมไม่ได้ประพฤติอะไรที่ผิดศีลผิดธรรมแม่หมอบอกเลยว่าชีวิตคุณจะราบรื่นและมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะ โอเค ประมาณนี้นะก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ